สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ดินแปลงนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมด 9 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ติดกับทางหลวงแผ่นดิน นะครับสาย 226 นะครับบุรีรัมย์นครราชสีมา เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะครับ อีกหนึ่งแปลง ที่อยากจะขอนำเสนอนะครับผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ต่อไป นะครับ นี่ครับ ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ติดกับ ถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับสาย 226 นะครับ สายบุรีรัมย์นครราชสีมา ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ เชื่อมต่อระหว่าง นะครับจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไปที่นครราชสีมา นะครับเป็นถนนสี่เลนที่ได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ยวดยานพาหนะในแต่ละวันนั้นโอ้โห อลังการงานสร้างครับ เป็นถนนนะครับที่สำคัญมากๆนะครับเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่นครราชสีมาและก็กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับเนื้อที่ นะครับ9 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา นะครับก็จะอยู่นี่เลยครับจุดนี้ เนี่ยหลักขาวๆนี่เลยนะครับ แล้วก็มีหน้ากว้าง นะครับอยู่ที่ นะครับ83 เมตรครับโอ้ถือว่าเกือบ100 เมตรทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับมาแล้วก็สังเกตง่ายๆ นะครับเจ้าของที่ดินก็จะมีการปลูกต้นยูคา นะครับเอาไว้แบบเต็มพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยตัดเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เคยตัดต้นยูคา สมบูรณ์มากเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นี่ นะครับน่าสนใจมากๆสำหรับนักธุรกิจ ที่กำลังมองหาทำเล นะครับเพื่อที่จะมาทำการค้าขาย นะเป็นทำเลทองนะครับ ซึ่งก็ เยื้องๆนะครับอยู่ตรงเยื้องๆทางเข้า นะครับสนาม นะครับสนามช้างอารีนา นะครับหรือสนามแข่งรถไอโมบายจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับถือว่าเป็น นะครับสนามแข่งรถที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นะใครมาบุรีรัมย์แล้วนะครับต้องมา ชมมาเที่ยวกันนะครับ สนามนะครับสนามช้างอารีนานะครับหรือสนามแข่งรถไอโมบาย นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่นะครับเยื้องๆทางเข้าเลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างถึง 83 เมตรนี่ถือว่าโอ้โหนะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ระยะห่างจาก นะครับเขากระโดงมาเนี่ยนะครับสี่แยกเขากระโดงมา ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ 1 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นที่ดินที่อยู่ถ้าเรามาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ นะครับมาบุรีรัมย์แล้วก็ไปนครราชสีมาแล้วก็ นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ซ้ายมือ แล้วก็สถานที่ที่อยู่ใกล้ๆก็คือนะครับโชว์รูมรถยี่ห้อโตโยต้านะครับโชว์รูมรถเลยนะครับ ก็ ระยะห่างจากตรงนี้ไปก็อยู่ที่ประมาณนะครับ2 กิโลเมตร ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ เป็นที่ดินที่นะครับ หน้ากว้าง 83 เมตรนะครับมีไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้า 3 เฟสเลยนะครับเนี่ย จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานนี่เป็นนะครับนส4จ หรือว่าเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ราคาขาย นะครับไร่ละ 8 ล้านบาท 8 ล้านบาท ราคานี่ นะครับสามารถต่อรองได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ดินแปลง ที่อยู่ในโซนนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะตั้งราคาขายกันอยู่ที่ นะครับไร่ละ 12 ล้านบาท นะครับเวลาซื้อขายกันจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ล้านนะครับต่อไร่ แต่แปลงนี้นี่อยากขายจริงๆนะครับอยากขายจริงๆตั้งราคาขายเลยนะครับ 8 ล้านบาทนะครับเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน 34 ตารางวา นะครับเพราะฉะนั้นนี่สำหรับนักธุรกิจที่ นะครับมองการไกล นะครับตรงนี้นี่น่าลงทุนมากๆนะครับเพราะว่าเป็นทำเลทอง นะครับถนนเชื่อมต่อระหว่างนะครับจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไปที่นครราชสีมา แล้วก็อยู่เยื้องๆกับ นะครับทางเข้า นะครับสนามนะครับสนามแข่งรถหรือว่าสนามช้างอารีนา นะครับสนามไอโมบายจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ โอ้ถือว่า นะครับเราจะมาสร้าง นะครับเป็นทำเลเกี่ยวกับเนี่ยขายอุปกรณ์ก่อสร้างก็ได้เหมือนกัน นะครับหรือจะมาทำเป็น นะครับเปิดเป็นปั๊มน้ำมันโอ้โหตรงนี้นี่ใช่เลยนะครับเพราะว่าขับรถมาเนี่ยโอ้โห นะครับปั๊มน้ำมันอยู่ไกลมากครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเหมาะมากๆนะครับก็จะเป็นสี่แยก นะครับสี่แยกนี่ก็ นะครับถ้าเราไปจากตรงนี้ไปประมาณ1 กิโลเนี่ยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปที่อำเภอประโคนชัย นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ถ้าไปตรงก็จังหวัดสุรินทร์ นะครับแต่ถ้ามาทิศตะวันตกก็จะไปนครราชสีมาและก็กรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้น่าสนใจนะครับไร่ละ 8 ล้านบาทราคาต่อรองได้นะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ID LINE ก็ 099-280-1729 729 วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ไว้วางใจนะครับ ติดต่อให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป สนใจก็โทรมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่ราคาขายนี่นะครับสำหรับผมนะฝากขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดินนะครับ เป็นที่นาหรืออสังหาริมทรัพย์ ไม่มีการบวกราคานะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของต้องการขายนะครับ เช่นแปลงนี้เช่นกันไร่ละ8 ล้านบาทต่อรองได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณมากๆ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ